สวัสดีครับ ตอนนี้ผม MrHotsia อยู่ที่ นี่นะครับ เมืองสิงห์ แล้วก็ ผมกำลังจะชิมข้าวซอย อันนี้เขาเรียกผักอะไรครับเนี่ย
ยอดถั่วน้อย
ยอดถั่วน้อยนะฮะเขาจะมีผักข้าวซอยที่นี่จะมีผักให้อย่างนี้เลยครับ คล้ายๆกับเฝอเลย แล้วก็มียอดถั่วน้อยลวกให้ด้วย และนี่ก็เป็น ข้าวซอย ไทยลื้อ ที่นี่เขาเรียกข้าวซอยไทยลื้อนะครับ หรือข้าวซอยปกติ ที่เชียงของเรียกข้าวซอยน้ำหน้านะครับ คนละอย่างกับข้าวซอยเชียงใหม่ ข้าวซอยเชียงใหม่นี่จะใส่ กะทิ ลงไป แต่ที่นี่ไม่ใส่ครับ ก็ เวลา ข้าวซอยนี่ใส่น้ำจิ้มนี้ป่ะครับข้าวซอย ข้าวซอยใส่นี้ป่ะ ใส่ป่ะ น้ำจิ้มที่เขา เป็นคล้ายๆกับนี่ครับ น้ำกากกากน้ำ กากน้ำตาลอ้อยอะไรสักอย่างเคยเห็นนะที่เขาเคยเขียน ครับ แล้วก็ บีบมะนาว ลงไป แล้วก็ใส่ผักเอาตามใจชอบครับ ผักนี้ลวกแล้วใส่ที่หลังได้ โอ้โหครับผักสะใจมากเลยครับ ผักที่ตลาดที่ผมไปเดินมาสดๆเลยครับ คล้ายๆเฝอนะครับปึ๊บปึ๊บ แต่ว่าเวลาปรุงเนี่ยท่านไม่ต้องใส่กะปิ ลงไป ข้าวซอยเขาชอบใส่นี่กันครับนี่ครับ ใส่เป็นพริกอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน เช้านี้ผมตื่นตั้งแต่ประมาณ หกโมงเช้านะครับ แล้วก็ประมาณเกือบหกโมงจริงแล้วตั้งแต่ตีห้า เสร็จแล้วก็ไปเดินตลาด ขากลับก็ซื้อเหล้าข้าวโพดมาให้พี่ที่ร้านนี้เข้าไปแล้วเพราะผมกินแล้วรู้สึกไม่ค่อย รู้สึกแกแอมบ่อยไม่ค่อยดีมีเสมหะ ก็เลยให้ที่นี่ไว้นะครับ แล้วก็ซื้อน้ำพริกจีนมา ตอนนี้ก็จะเดินทางไปที่เมืองรองครับ เดี๋ยวสักแป๊บนึงเก็บของเสร็จแล้วก็ไปรถมีเที่ยว เก้าโมงเช้า สิบเอ็ดโมง แล้วตอนบ่ายอีกสองเที่ยวนะครับ ที่เมืองรองของ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ปีนี้ยังไม่มี เอ ที เอ็ม นะครับ เอ ที เอ็ม มีอยู่ที่เมืองเนี่ยครับ
สาวไทยเนี่ย ไทยไหน
เอ ที เอ็ม มีอยู่ที่เมืองสิงห์ เมืองรองยังไม่มีนะ อืม อร่อย อร่อยครับ นี่ครับ มีหมามาด้วย หมาที่นี่ตัวโตนะ หมาทำไม ไปแล้ว ก็ หลายๆมุมครับเพราะว่าผมนั่งตรงนี้ผมได้เห็น ชาวเมืองสิงห์เขาผ่านไปผ่านมา ผมก็เลยอ่ะให้ดูด้วยกันนะครับ หยิบกล้องมือซ้ายแล้วกินด้วยมือขวา ความถนัดของ MrHotsia อืม อืมอร่อยครับ
ไม่ขนมไข่เนี่ย ขนมไข่ เนี่ย คือกาบะซ้อนคนนั้น อันนี้เราต้องการที่นั่น
ที่ท่านได้ฟังคือภาษา ออกไปทางไทยลื้อมั้งนะเดา อืม
ไม่ป่านนี้ซักผมมีที่ไหนมา อันมาประจำอยู่นี่
ผ่านไปเลย ที่นี่ครับเขานิยมกินลวกแยก ถ้าไปกินที่เมืองอื่นนะ จะไม่เห็นอย่างนี้ ผมเห็นคนที่นี่ไปกินที่เมืองอื่นเขาก็บอกให้ลวกผักเขาเรียกผักน้ำอะไรสักอย่างให้หน่อย อืมอร่อยครับ เห็นไหมครับจักรยาน จักรยานแบบไฟฟ้าที่นี่เยอะ วัยรุ่นที่เมืองสิงห์นี่ ใช้จักรยานแบบไฟฟ้ามาแล้วนะ ไม่ต้องมาปั่นเยอะครับ เริ่มสงบบ้าง
บอกเขาดิมึงไปเลยกลับมาเนาะ
ไปตลาดกลับมา
จัดการเขาเลย
ก็เปลี่ยนรูปแบบครับ ดูผมกินอย่างเดียวก็ นะ ให้เหมือนกับกินไปด้วยกันดีกว่า ดูวิวทิวทัศน์ไปด้วย
ตกไปทางก็ตั้งราวนี้แหละ
ส่วนไลฟ์เดี๋ยวเธอ
อืม
โบราณที่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแหละครับ รถตามท้องถนนเมืองสิงห์ กลับจากตลาด อร่อยครับ หรือหิวไม่รู้ อยากกินข้าวมากเลยครับอยากกินข้าวคลุกน้ำพริกที่ผมซื้อมา แต่หากินไม่ได้ อร่อยครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมกินต่อแล้วกันนะครับ เที่ยวสะใจกับ MrHotsia